สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปศึกษาพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสงขลากันนะคะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีน มีอายุกว่า 100 ปี เดิมเป็นคฤหาสน์ของพระยาสุนทรานุรักษ์หรือเนตร ณ สงขลา ผู้ช่วยราชการเมืองสงขลา ต่อมาได้ถูกใช้เป็นสถานที่ของหน่วยงานราชการต่างๆ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา มี2ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างแบ่งการจัดแสดงเป็น 8 ส่วน 1. วิถีชีวิตสงขลา 2. ภูมิลักษณ์คาบสมุทรสงขลา 3. สงขลายุคก่อนประวัติศาสตร์ 4. สงขลาปลายหัวเขาแดง 5. เมืองสงขลาแหลมสน 6. สงขลาบ่อยาง 7. สงขลาย้อนยุค 8. สงขลาสมัยแรกเริ่มก่อนประวัติศาสตร์ สงขลาตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยมาแต่สมัยโบราณ มีชุมชนโบราณและเมืองเก่าแก่ มีโบราณสถาน โบราณวัตถุ ขนบธรรมเนียมประเพณี และการละเล่นพื้นเมือง ศิลปะพื้นบ้าน เป็นมรดกทางวัฒนธรรม สงขลาปรากฏครั้งแรกในบันทึกของพ่อค้าและนักเดินเรือชาวอาหรับเปอร์เซีย ในนามของเมืองซิงกูหรือซิงกอล่า แต่ในหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการเมืองแห่งอาณาจักรสยามของกิโลลัส เรียกเมืองสงขลาว่าเมืองสิงขร จึงมีการสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากชื่อสิงหลา เหตุผลที่สงขลามีชื่อว่าสิงหลา แปลว่าเมืองสิงห์ สงขลาเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวสืบต่อกันตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบหลักฐาน ได้แก่ขวานหิน ซึ่งเป็นเครื่องมือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สงขลาปรากฏครั้งแรกในบันทึกของพ่อค้าและนักเดินเรือชาวอาหรับเปอร์เซีย ในนามของเมืองซิงกูหรือซิงกอล่า แต่ในหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการเมืองแห่งอาณาจักรสยามของกิโลลัส เรียกเมืองสงขลาว่าเมืองสิงขร จึงมีการสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากชื่อสิงหลา เหตุผลที่สงขลามีชื่อว่าสิงหลา แปลว่าเมืองสิงห์ สงขลาเป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีเรื่องราวสืบต่อกันตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบหลักฐาน ได้แก่ขวานหิน ซึ่งเป็นเครื่องมือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในปี พ.ศ. 2162 จนถึง 2185 เจ้าเมืองสงขลาเป็นมุสลิม หลังจากนั้นในช่วงปี พ.ศ. 2185 จนถึงปี พ.ศ. 2223 เจ้าเมืองสงขลาเป็นกบฏ ไม่ยอมขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยา ในที่สุดจึงถูกสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปราบปรามจนราบคาบ เมืองสงขลาได้พัฒนามาเป็นหัวเมืองขนาดใหญ่ในสมัยกรุงธนบุรีและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นประเทศสยามเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่า ประเทศสยามเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่า ได้เกิดก๊กต่างๆขึ้น ก๊กต่างตั้งตัวเป็นใหญ่ แต่งตั้งญาติมาเป็นเจ้าเมือง เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีปราบก๊กได้ จึงแต่งตั้งให้จีนแซ่เฮ้ามาเป็นเจ้าเมือง ได้พระราชทินนามเป็นหลวงสุวรรณคีรีสมบัติ ต้นตระกูล ณ สงขลา เชื้อสายของตระกูลนี้ได้ปกครองเมืองสงขลาติดต่อกันมาไม่ขาดสาย